สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ25 มกราคม 2565 นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า ได้โพสต์ข้อมูลเอาไว้บน Facebook น่าสนใจนะครับ โดยมีการระบุข้อความว่าตนชื่นชมพี่บุญเกื้อปุตสะเทโวในความจงรักภักดีและความกล้าหาญในการต่อสู้เพื่อปกป้องสถาบันตนทราบการป่วยเป็นมะเร็งของพี่บุญเกื้อและโพสต์ให้กำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้ายจนโดนแม่ดุว่าไม่ควรโพสต์เพราะความเจ็บป่วยเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่ตนต้องเคารพและมีมารยาทเพราะพี่บุญเกื้ออาจจะไม่ต้องการให้ใครรู้เลยก็ได้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ยังบอกต่อนะครับแต่แล้วความก็ทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระมหากรุณาธิคุณแก่พี่บุญเกื้อเป็นล้นพ้นเหลือประมาณทรงรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ เมื่อตนเจอพี่บุญเกื้อหลังจากนั้นพี่บุญเกื้อขอบใจผมและพนมมือขึ้นท่วมหัวด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้บัดนี้การเดินทางระยะสุดท้ายกลับสู่ธรรมชาติของพี่บุญเกื้อกำลังจะเริ่มต้นขึ้นขอกราบอัญเชิญพระราชบารมีแห่งพระเจ้าอยู่หัวที่พี่บุญเกื้อจงรักภักดี ด้วยหัวใจให้คุ้มครองการเดินทางระยะสุดท้ายของพี่เป็นไปอย่างราบรื่นสงบสุขนี่ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะครับก็ได้โพสต์ข้อความนี้เอาไว้ ซึ่งเป็นข้อความหนึ่งที่กำลังสื่อสารไปถึงพี่บุญเกื้อปุตสะเทโวนะครับล่าสุดนั้น ก็ออกมาเขียนข้อความในการ อำลาวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับที่บอกว่ามีเวลาไม่น่าจะเกิน10วันหลังจากนี้เพราะว่าร่างกายนั้นไม่อาจที่จะต้านทานกับมะเร็งร้ายที่กำลังกัดกินตัวพี่บุญเกื้ออยู่ในเวลานี้นะครับแต่ว่าพี่บุญเกื้อนั้นก็ เรียกว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งมีกำลังใจที่ดีแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ก็จะภาวนาพุทโธพุทโธแล้วก็พุทโธเพื่อให้ มีสติเนี่ยนะครับในการที่จะเดินทางสู่สัมปรายภพเนี่ยนะครับใน ขณะที่เรียกว่าเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตหลายคนนั้นก็ออกมาให้กำลังใจพี่บุญเกื้อนะครับในการที่จะต่อสู้กับเหตุการณ์ร้ายในชีวิตผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้อง ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยนะครับอาราธนาพระศรี รัตนตรัย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกจงปกปักรักษาพี่บุญเกื้อ ให้หายจากโรคภัยในครั้งนี้ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม เพราะพี่บุญเกื้อนั้นเป็นบุคคลที่ มีคุณงามความดีต่อประเทศชาติเป็นบุคคลที่ยึดมั่นใน3สถาบันหลักของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดังนั้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่บุญเกื้อและครอบครัว ขอให้พี่นั้นมีปาฏิหาริย์นะครับหายจากโรคร้ายโดยเร็ววันครับ